สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อของพืชนะครับ พืชที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับได้จำแนกประเภทของพืชนะครับ ออกเป็น 2 กลุ่มนะครับจำแนกกลุ่มของพืชออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อวันนี้ที่เราจะเรียนก็คือพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกนะครับ สิ่งมีชีวิต ต่างๆนะครับ รวมไปถึงพืชนะครับ และสัตว์ก็จะมีวิวัฒนาการของตัวของเขาเองนะครับ เพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับ นักเรียนสังเกตภาพ 2 ภาพนี้นะครับ สังเกตว่า มีดอกไม้อยู่ 2 ชนิดใช่ไหมครับ มีดอกไม้อยู่ 2 ชนิดก็คือดอกอะไรครับ อันนี้คือดอกอะไรเอ่ย ดอกกุหลาบใช่ไหมครับ ดอกกุหลาบ ต้นกุหลาบมีดอกด้วย และต้นนี้คือต้นอะไรเอ่ย ต้นเฟิร์นนะครับ สังเกตที่ต้นเฟิร์นมีดอกไหมครับ อ้าว ไม่มีนะครับ เอ๊ะ เพราะอะไรนะครับ ทั้งสองนี้ถึงมีลักษณะรูปร่างหน้าตาถึงไม่เหมือนกันนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับจำแนกนะครับจำแนกพืชออกเป็น 2 กลุ่ม โดยใช้เกณฑ์การมีดอกนะครับ ย้ำนะครับนักเรียนใช้เกณฑ์การมีดอกนะครับ ใช้เกณฑ์การมีดอกเป็นเกณฑ์เราจะจำแนกออกเป็นพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกนะครับ เรามาดูพืชไม่มีดอกก่อนนะครับ พืชไม่มีดอกนะครับ เป็นพืชที่มีส่วนประกอบไม่ครบส่วนนะครับ มีส่วนประกอบไม่ครบส่วนก็คือ มีราก มีลำต้น มีใบ แต่ว่าไม่มีดอกนะครับ มีราก มีลำต้น มีใบ แต่ไม่มีดอก ส่วนพืชมีดอกนะครับ เป็นพืชที่มีส่วนประกอบครบทั้ง 5 ส่วนเลยนะครับ มีราก มีลำต้น มีใบ มีดอก มีผล มีเมล็ดนะครับ และก็ดอกนั้นก็ยังมีอวัยวะในการสืบพันธุ์ด้วยนะครับ ก็คือมีเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียนะครับ ที่ใช้ในการขยายพันธุ์นะครับ ทีนี้พืชมีดอกนะครับ กับพืชไม่มีดอกนี้นะครับ ถ้าเราแยกดูองค์ประกอบที่ชัดเจนนะครับ เราจะเห็นว่า พืชไม่มีดอกนะครับ จะมี วิวัฒนาการนะครับ มีเป็นวิวัฒนาการของพืชตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ พืชไม่มีดอกนะครับ ก่อนที่จะมีดอก ก่อนที่เขาจะมีดอกนะครับ เขาก็วิวัฒนาการมาจากพืชที่ไม่มีดอกก่อนนะครับ นั่นก็คือมอสนะครับ เขาเป็นมอส นักเรียนเคยเห็นมอสไหมครับ เป็นต้นเล็กๆนะครับ เป็นต้นเล็กๆที่ชอบเกิดตามบริเวณที่ชุ่มชื้นที่บริเวณโขดหิน หรือบริเวณที่มีฝนตกนะครับที่ชุ่มชื้นนะครับ รวมไปถึงเฟิร์นต้นเฟิร์นนะครับ ต้นเฟิร์น ต้นผักแว่นนะครับ ต้นปรงต้นสนนะครับ ต้นแปะก๊วยนะครับ พวกนี้นะครับเป็นพืชที่ไม่มีดอกนะครับ แต่ว่าบางชนิดนะครับก็ มีเมล็ดแต่เป็นเมล็ดเปื่อยเขาเรียกว่าเมล็ดเปื่อยก็คือไม่มีเปลือกหุ้มเมล็ดนะครับอันนี้คือพืชไม่มีดอกนะครับ ส่วนพืชมีดอกก็จะมีส่วนประกอบครบทั้ง5อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบดอกผลเมล็ดครับเจริญเติบโตกลายไปเป็นดอก นะครับอย่างเช่นดอกกุหลาบดอกทานตะวันดอกมะม่วงเป็นต้นนะครับแต่พืชบางชนิดออกต้องใช้เวลาปลูกเป็นเวลานานนะครับถึงจะเห็นดอกก็คือพวก ตะไคร้พวกไผ่พวกอ้อยอย่างเงี้ยไผ่กับอ้อยนะครับเป็นพืชที่มีดอกนักเรียน ทีนี้เรามาดูว่าความแตกต่างเมื่อกี้เราทราบไปแล้วนะครับว่าความแตกต่างระหว่างพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอก มีอะไรบ้างนะครับที่สังเกตได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นได้ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่นะครับที่แตกต่างกันระหว่างพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกคือพืชไม่มีดอกนักเรียนจะมีการขยายพันธุ์เหมือนกันแต่การขยายพันธุ์ของเขานะครับจะ ใช้วิธีการสร้างสปอร์นะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับต้นเฟิร์นนะครับสปอร์ของเขานะครับก็จะอยู่ด้านหลังท้องใบนะครับบนด้านหลังท้องใบเขาจะมีสปอร์เป็นเม็ดเล็กๆนะครับจำนวนมากมายซึ่งสปอร์ตัวนี้นะครับมันจะเจริญกลายไปเป็นต้นเฟิร์นต้นใหม่นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการขยายพันธุ์ของพืชไม่มีดอกส่วนพืชมีดอกก็ใช้ทุกส่วนขยายพันธุ์ได้นะครับรวมไปถึงดอกที่มีส่วนประกอบครบนะครับก็สามารถเจริญกลายไปเป็น ต้นอ่อนหรือต้นลูกก็ได้นะครับในอนาคต วิธีการจัดจำแนกนะครับ การจัดจำแนกเราทำยังไงครับขั้นตอนเรามีขั้นตอนดังนี้นะครับ1ก็คือสังเกตสิ่งที่สนใจก็คือพืชนะครับ2ชนิดนี้เราอาจจะยังไม่จำแนกนะครับเราจะเอามาจำแนกว่าพืช2 3 4 หรือ5ชนิดนี้จัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับสังเกตภาพสังเกตสิ่งที่เหมือนกันและก็แตกต่างกันนะครับกำหนดเกณฑ์นะครับกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาว่าอะไรที่แตกต่างกันแล้วทำให้ทั้ง2ชนิดนี้จัดจำแนกออกเป็นกลุ่มๆนั่นเองครับ4แยกสิ่งที่มีลักษณะต่างกันออกจากกันอะไรที่ต่างกันแยกออกจากกันนะครับจะได้เห็นความแตกต่างแล้วก็5จัดกลุ่มสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันไว้ตาม เกณฑ์นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างพืชที่ไม่มีดอกนะครับอย่างเช่นต้นเฟิร์นนะครับนี่ต้นเฟิร์นที่พูดไปเมื่อกี้นะครับผักแว่นนะครับผักแว่นนี้จะเป็น ผักที่ คนสมัยโบราณก็เอามากินเป็นผักเป็นผักเป็นสมุนไพรนะครับจะชอบอยู่ตามน้ำตามลุ่ม ห้วยหนองคลองบึงนะครับตามบ้านเรานะครับผักแว่นนักเรียนคงจะเคยเห็นหน้าตานะครับ ต้นโปรงเงี้ยมีลักษณะคล้ายๆกับต้นปาล์มแต่ ต้นโปรงนี้จัดอยู่ในเป็นพืชไม่มีดอกนะครับต้นสนเงี้ยเป็นสน2ใบนะครับเป็นพืชในกลุ่มที่ไม่มีดอกนั่นเองนะครับ ส่วนพืชมีดอกนะครับ เรา สังเกตได้ง่ายๆนักเรียนนะครับว่ามันจะมีดอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบ ดอกทานตะวัน ดอกชบา ดอกกล้วยไม้นะครับ ดอกไม้เหล่านี้นะครับเป็นดอกเป็นพืชที่มีดอกนะครับ ก็คือใช้ในกระบวนการขยายพันธุ์หรือ ใช้ในกิจกรรมอื่นของเขาต่อไปนะครับ อย่างเช่นกุหลาบพวกนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า พืชดอกนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มเหมือนกันนะครับ ถ้าใช้ลักษณะของดอกเป็นเกณฑ์นะครับ ก็จะใช้พืชดอกของใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ กับพืชดอกของใบเลี้ยงคู่นะครับ เรามาดูว่า ใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ มันต่างกันยังไงนะครับ รวมไปถึงดอกของมันต่างกันยังไงนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ วิธีการแยก อันดับแรกนะครับ นักเรียนดูที่กลีบดอกครับ ถ้ากลีบดอกมีจำนวน3กลีบ หรือทวี3ทวีคูณของ3อย่างเช่น3 9 6 9 12 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จัดว่าเป็นกลุ่มพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ส่วนถ้ามีใบตั้งแต่มีกลีบดอกตั้งแต่4กลีบ5กลีบนะครับ หรือทวีคูณของ4ไม่ว่าจะเป็น8ไม่ว่าจะเป็น10นะครับ จัดว่าเป็น กลีบดอกของพืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองนะครับ ลักษณะที่2นะครับที่เราจะสังเกตได้ชัดเจนก็คือลำต้นนะครับ สังเกตลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ จะมีลักษณะเป็นข้อเป็นป้องอย่างนี้ อย่างเช่นต้นไผ่ต้นอ้อยนะครับ พวกนี้พวกหญ้าปล้องนะครับ มันจะมีข้อตรงนี้ นะมีข้อมีป้องชัดเจน ส่วนลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ จะไม่ปรากฏข้อป้อง อย่างเช่นมะม่วงนะครับ อย่างเช่นมะม่วงเป็นต้นนะครับ ไม่มีข้อไม่มีป้องนะครับ ลักษณะที่3นะครับ เราสังเกตไปนะครับ ลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ใบของเขาจะมีลักษณะเป็น ยาวๆแหลมๆนะครับ ถ้าเราดูที่เส้นใบแล้วนะครับ เส้นใบเขาจะมีลักษณะเป็นเส้นขนานนะครับ อย่างเช่นใบอ้อยนะครับ นักเรียนเคยเห็นใบอ้อยใช่ไหมครับ เส้นใบเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีลักษณะเป็นเส้นขนานเอง ส่วนใบของพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ จะมีลักษณะเป็นร่างแหนะครับอย่างเช่นใบของต้นชบา ใบของต้นมะม่วงนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีการแตกแฉกออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าร่างแหนะครับ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่เท่านั้นนะครับ ที่จะมีใบแบบนี้ ถ้าเราเห็นใบแบบนี้แสดงว่าพืชต้นนั้นเป็นพืชใบเลี้ยงคู่แน่นอนนะครับ และก็ดูที่ใบเลี้ยง ใบเลี้ยงดูตอนไหนครับ ดูตอนที่เขาเกิดใหม่ๆนะครับ ถ้าเขาเกิดออกมาแล้วมีใบเลี้ยง1ใบนะครับ เราเรียกว่าใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดออกมาแล้วมีใบเลี้ยง2ใบแบบนี้ขึ้นมานะครับ ในระหว่างที่งอกออกจากเมล็ด เราจะเรียกว่าพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ เราจะจัดกลุ่มว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ และก็ดูที่รากนะครับ สิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งเราดูที่รากนะครับ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ รากเขาจะเป็นระบบรากฝอยนะครับ ก็คือเป็นรากที่แตกแขนงไปเรื่อยๆนะครับ แตกแขนงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ไม่มีที่สิ้นสุดแตกไปข้างๆนะครับ นี่เราเรียกว่าเป็นรากฝอยนะครับ ส่วนระบบรากแก้วจะอยู่ในกลุ่มของพืชใบเลี้ยงคู่เท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับเวลาเขาออกจาก เมล็ดใหม่ๆนะครับเขาจะมีรากที่ชอนไชออกมาที่ใต้ดินนะครับ เป็นรากแรกเกิดนะครับ หรือเราเรียกว่า radicle นะครับ พวกราก radicle หรือรากแรกเกิดนะครับ เป็นรากที่จะเจริญกลายไปเป็นรากแก้วนะครับ ในช่วงที่มันเจริญเติบโตนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะที่ใช้ในการจัดจำแนกระหว่างพืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชดอกใบเลี้ยงคู่นะครับ นักเรียนก็ลองเปรียบเทียบแล้วก็สังเกตพืชที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับในเนื้อหาของพืช การจัดจำแนกพืชนะครับ ก็ ถ้าใช้ลักษณะของดอกเป็นเกณฑ์นะครับ เราก็จะ จำแนกออกเป็นพืชดอกกับพืชไม่มีดอกใช่ไหมครับ พืชดอกก็คือพืชที่มีส่วนประกอบครบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราก ไม่ว่าจะเป็นลำต้นใบกิ่งก้าน มีดอก มีผล มีเมล็ดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น กลุ่มของพืชดอกนะครับ ส่วนกลุ่มของพืชไร้ดอกนะครับ หรือพืชไม่มีดอกนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของพืชที่ไม่มีดอกเลยนะครับ ก็จะมีแค่ราก มีแค่ลำต้น มีแค่ใบนะครับ แต่จะไม่มีดอกนะครับ ก็อย่างเช่นพวกผักแว่น พวกสนนะครับ พวก หนอกจอกแหนบางครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะครับทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ นำไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ สวัสดีครับ